ทีนี้เมื่อมีการต่อต้านรุนแรงค่ะ แต่ขยะก็จำเป็นต้องมีทางไปนะคะ มีความพยายามแก้ปัญหานี้ร่วมกันค่ะ โดยชาวบ้านที่คลองหอยโข่งได้ยื่นข้อเรียกร้อง เจ็ด ข้อกับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อเป็นการลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชุมชน อยากจะชวนคุณผู้ชมมาดูข้อเสนอของชาวบ้าน เจ็ด ข้อมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากรถขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่ รวมถึงรถของเอกชน ระบุว่าต้องเป็นรถที่ได้มาตรฐานค่ะ ทีนี้รถได้มาตรฐานอย่างเดียวไม่พอค่ะรถขยะยังต้องวิ่งไปที่โรงคัดแยกตามเส้นทางที่กำหนดอีกด้วย จะวิ่งนอกเส้นทางแบบนี้ไม่ได้นะคะ มีการกำหนดเวลาด้วยค่ะว่ารถขยะที่วิ่งเวลากลางคืน จะวิ่งได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนถึงตีห้าครึ่ง ส่วนในช่วงกลางวันค่ะ ให้วิ่งได้ตั้งแต่ช่วง สิบโมงเช้าถึงบ่ายสาม นอกจากนี้พอปล่อยให้มีรถขยะแล้วนะคะ ก็ต้องมีการตรวจสอบมติที่เกิดขึ้น มีการประชุมร่วมกันในทุก สิบห้า วันค่ะ ทีนี้ในกรณีถ้ามีรถขยะทำน้ำขยะรั่วไหลลงพื้นถนน ตำรวจท้องที่ก็จะรับหน้าที่ต่อเป็นการติดตามดำเนินคดี นอกจากนี้ก็ยังมีการกำหนดความเร็วให้วิ่งได้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เป็นการป้องกันอันตรายรวมถึงน้ำขยะรั่วไหลที่จะเกิดขึ้นด้วย ทีนี้ถามว่าเวลาที่ปล่อยรถขยะวิ่งเข้าโรงคัดแยกค่ะ ต้องมีการเว้นระยะ ห้ามวิ่งตามกันเป็นคาราวาน หากว่ามีรถขยะที่ผิดข้อตกลงข้อใดข้อหนึ่งก็ตามข้อตกลงเหล่านี้ที่ว่ามาก็จะถือว่าเป็นโมฆะยกเลิกทันทีค่ะ พอมีข้อเสนอทั้ง เจ็ด ข้อนี้ไปถามชาวบ้านนะคะว่ามีความพึงพอใจอย่างไร
ขยะที่เข้ามาแต่ละวันแต่ละคืนรวมแล้วไม่เกินสามร้อยตันทั้งหาดใหญ่นะครับเราเอาอยู่เราเคลียร์หมด เราไปส่ง เอส ซี จี ที่นครที่ที่นครศรีธรรมราชอันนี้เราอยู่เอ่อพอเราเอาอย่างนั้นปั๊บแต่ขยะเก่าเนี่ยเราจะขจัด ยังไม่ได้เพราะเหตุผลเครื่องเราไม่พอ ฉะนั้นผมก็เลยคุยกับบอสผู้บริหารใหญ่ว่าเราต้องซื้ออีกหนึ่งเครื่องประมาณเดือนหน้า เรามีสองสองเครื่องแล้วแต่เครื่องเก่าอะครับดีบ้างซ่อมบ้างก็สลับอย่างเนี้ยบางทีไม่ทันแต่เดือนหน้าเราต้องมีเครื่องใหม่เครื่องหนึ่งแล้วหลักก็คือว่า เราจะต้องแยกว่าเครื่องไหน ขยะขจัดขยะตกค้าง ขยะใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะเราส่งเพื่อมีรายได้